ครับ มาพ้อกันตอนแลงครับ อากาศร้อนหลายครับ ต้องมาเฮ็ดงานตอนแลงๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาขุดนี่ครับ ขุดเหง้าไผ่พี่น้อง ก็ขุดไปชำแบบนี้ครับ นะครับ บ่าวโชคสิขุดไปชำแบบนี้ครับผม กลางเว็นก็ทำงานลำบากครับ ร้อนหลาย ก็ดีอยู่ครับที่เป็นงานเจ้าของเนาะครับ เป็นงานเจ้าของก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ช่วงใดร้อนเราก็หยุด นี่ครับ อันนี้คือบ่ได้ใส่ซิวนะครับ ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ไผ่นี่ใส่ลำดีเด้ครับ ลำก็ใส่ดีครับ เพราะว่าลำมันตรงดี เฮ็ดด้ามไม้กวาดก็ได้ ถ้าเอาหักเลยนี่ มันจะเป็นสภาพนี้ครับ อาจจะมีแตกนะครับ ครับ ผมก็เลยต้องมีซิวแบบนี้ครับ คือเฮ็ดใจเย็นๆ ครับ นะครับ แล้วแล้วครับ นะครับ ถ้าใส่ซิวมันนี่ครับ ง่าย แตกต่างเลยเด้ครับพี่น้อง ระหว่างที่เฮางัด งัดมันแตกครับ คืออันแรก อันที่สองนี่โอเคครับ สวยงามครับผม สมบูรณ์เลย นี่ครับ ฮอยที่ผมตัด นี่ครับพี่น้อง ฮอยที่ผมตัดเมื่อกี้ ที่เหลือก็ดีเบิดเลยครับ ประมาณนี้ครับ งานบ่าวโชคมื้อนี้ครับ ต่อไปครับ อันนี้งัดเลยได้ปะ อันนี้ได้อยู่ครับ อันนี้ได้อยู่ครับผม ครับ ยามมันเฮาก็เลื่อยเอาครับ เอาหม่องที่เฮาต้องการ เฮาก็ลองงัดเบิ่งก่อนล่ะครับ ถ้ามันงัดง่ายเฮาก็งัดเลยครับ ว่าแต่มันมีตาอยู่นี่ สองสามตา นี่ครับ งัดกะแตกครับ แต่ว่าตาก็เหลือหลายอยู่ สองสามตา ก็ใช้ได้ครับผม ว้าย เมื่อยคือกันครับ นี่ครับ ถ้าเป็นกิ่งแขนงจะเป็นแบบนี้ครับ กิ่งน้อยครับ แต่ว่ามันก็ใส่ได้ เพราะว่าเหง้ามันใหญ่ นี่ครับ ตาก็ยังอยู่ครับผม แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใส่เสียมธรรมดานี่บ่ได้เลยครับผม ตัวนี้ได้อยู่ครับ ครับ สมบูรณ์ดีเลยครับตัวนี้ งามเลยครับ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าสิเบิด กลางเว็นก็เฮ็ดงานยากครับ กลางเว็นก็ฮ้อนหลายครับ บ่าวโจ้ก็พักผ่อนกลางเว็น ก็บ่แม่นว่าพักดอกครับ มื้อนี้ก็แพ็คปลาส้มแล้วก็แพ็คไผ่ครับ ไผ่ดีนะครับ สิเป็นกิ่งชำ สิพอส่งแล้วครับ ส่งไผ่ส่งปลาส้มครับมื้อนี้ ค่ำๆก็เลยเข้าสวน นี่ครับ ลำเป็นตาไซ เป็นตาไซครับ งามๆเลยครับ ลำ ครับ ขุดอีกหน่อหนึ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ค่ำแล้วครับผม ผมก็สิขุดไปเรื่อยๆ ถ่ายคลิปบ่มีเสียงหรอกครับผม นี่ครับ ครับ การที่เขามีสิ่วมันก็ดีครับนี่ ถ้าบ่ตัดนี่ก็งัดยากครับ เรียบร้อยครับผม ส่วนที่เป็นแขนงกะนี่ครับ ลำมันน้อยอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับ ลำมันน้อยครับ แต่ว่าข้างล่างจะเป็นเหง้าใหญ่แบบนี้ครับ มันก็คือกันล่ะครับ กับแบบนี้ครับ เพียงแต่ว่าอันนี้คือเฮาหักหน่อไปกิน เฮาสับหน่อไปกินครับ ข้างล่างมันเลยเกิดมาใหม่ประมาณนั้นครับ กะเหง้าใหญ่คือกันครับ ถึงจะเป็นกิ่งน้อย แต่ว่าเหง้าใหญ่คือกัน ครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ